ตัวนี้
ใช่ครับ
โอเค งัดมันขึ้นมา แล้วก็ดึงมันออกมา ก็วางไว้เอาเสียงด้วยไหม เอาผ้ากราวไหม แล้วก็ แชร์
โซนด้านนี้ก็จะมีน็อต4ตัวนะครับ พอเราถอด4ตัวนี้เราก็สามารถดึงออกมาได้เลยนะครับ ช่องแอร์ก็จะมี น็อตยึดอยู่2ตัวนะฮะ นี่นะครับ นี่นะฮะ อย่างละตัว ถ้าถอดตรงนี้ออกมาได้เราก็สามารถจะดึงตรงนี้ออกมาได้ครับแล้วก็เป็นจอได้เลยนะครับ